ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากเดินเข้ามาในโรงเตี๊ยมเมฆาสวรรค์การตกแต่งภายในเป็นโทนสีน้ำตาลที่ดูเรียบง่ายจึงทำให้ทั่วทั้งคฤหาสน์ดูหรูหราชิงสุยดูรูปแบบสถาปัตยกรรมของโรงเตี๊ยมนี้จึงรู้สึกว่าคนอื่นๆอาจเลือกที่จะพักที่โรงเตี๊ยมแปดทิศเสียมากกว่าเพราะที่นี้ดูหรูหราจนเกินไปโดยชิงสุยรู้สึกว่าการตกแต่งโรงเตี๊ยมนั้นบ่งบอกถึงรสนิยมของเจ้าของได้อย่างดีเมื่อเข้ามาก็จะมีพนักงานเข้ามาทักทาย โต๊ะสำหรับสองท่านใช่ไหม เดินเข้ามาเลยขอบใจชิงสุยตอบก่อนเขาและอี้เหอจะเดินตามพนักงานขึ้นไปยังชั้นบนในส่วนห้องอาหารการดำเนินธุรกิจในเมืองฟ้ากระจ่างนั้นไม่มีนิกายใดที่เฟื่องฟูมากกว่านิกายหุ่นเชิดสวรรค์อีกแล้ว ที่สำคัญกว่านั้นคำว่าสวรรค์ในชื่อของโรงเตี๊ยมนี้ชิงซุยไม่มั่นใจว่ามีความเกี่ยวข้องกับตำแหน่งของนิกายหุ่นเชิดสวรรค์ที่มีต่อในเมืองฟ้ากระจ่างหรือไม่พวกเขาเดินมาจนถึงชั้น3และตรงไปยังโต๊ะหัวมุมที่มุมเนื่องจากโต๊ะใกล้หน้าต่างนั้นเต็มหมดแล้วชิงสุยรอให้บริกรนำอาหารขึ้นชื่อของร้านมาให้แก่พวกเขาเจ้ารู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมเมฆาสวรรค์อี้เหอถามและยิ้มให้ชิงสุย ข้าก็ไม่รู้หรือว่าจะเป็นท่าน แม่นางมู่ชิงสุยถามกลับอย่างติดตลกไม่ใช่หรอกเจ้าก็จินตนาการเกินไปแต่ข้าก็มีส่วนแบ่งอยู่ในโรงเตี๊ยมเมฆาสวรรค์อยู่บ้างเหมือนกันอี้เหอยิ้มเจ้าเล่ห์ข้าก็เดาได้ใกล้เคียงนี่นา อินช่วยรู้สึกประหลาดใจอย่างบอกไม่ถูกกับเรื่องของอี้เหอเพราะนอกจากเส้นใยแมงมุมแพรวาในมหาทวีปราชันเหนือฟ้าและยังมีโรงเตี๊ยมเมฆาสวรรค์ในมหาทวีปธรรมไตร ชิงสุยคิดว่าตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเจอกันชิงสุยก็ไม่สามารถคาดเดาเรื่องของเธอได้ถ้าบอกจากก่อนหน้านี้แล้วนี่ว่าพวกข้าชาวหุบเขาร้อยบุปผามีฐานธุรกิจที่มั่นคงใน5ทวีป ไม่อย่างนั้นพวกข้าคงไม่สามารถหาเงินมาใช้ในส่วนค่าบำรุงรักษาได้ อี้เหออธิบายหลังจากเห็นท่าทีครุ่นคิดของชิงสุยข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าแม่นางอี้จะเป็นผู้ทรงอำนาจขนาดนี้ ข้าคิดว่าท่านคงได้รับความเคารพมากในทั้งห้าทวีปชิงสุยยิ้มให้อี้เหออี้เหอส่ายหน้าเจ้าจะได้รู้เร็วๆนี้ข้าไม่ปฏิเสธว่าหุบเขาร้อยบุปผามีอำนาจแต่พวกเราไม่ได้อยู่ในฐานะสูงสูง ยังมีคนที่มีอิทธิพลมากกว่าในห้ามหาทวีปเจ้าจะได้รู้จักพวกเขาเร็วๆนี้แน่และพวกเขาคือคนที่ดูแลโรงเตี๊ยมแห่งนี้อีกด้วย อี้เหอหัวเราะ ชีวิตตกตะลึงทางท่องเที่ยวไปหลายๆที่และพบผู้คนที่มีความสามารถโดดเด่นแต่เขาไม่เคยต่อสู้กับผู้ฝึกตนที่เก่งกาจอย่างแท้จริงมาก่อน เขารู้ว่าตระกูลและนิกายที่สูงศักดิ์อย่างราชวงศ์ฐานท่ายแห่งมหาทวีปดารานพาลัย เทือกเขาปูโถแห่งทะเลทิศบูรพา นิกายพุทธองค์ทองคำแห่งมหาทวีปธรรมไตร นิกายทวารอสูร หรือแม้แต่ตระกูลกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ในเมืองฟ้ากระจ่าง มหาทวีปราชันเหนือฟ้าอันที่จริงตระกูลกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาทวีปราชันเหนือฟ้า แต่เป็นตระกูลที่อยู่ในลำดับต้นๆของเมืองหลวง ยังไงเสียชิงสุยก็ไม่ได้มีเวลามากในการสำรวจทั่วทั้งมหาทวีป เพราะฉะนั้นเขาจึงยังไม่เคยเจอกับผู้ที่มีความแข็งแกร่งระดับสูงเสียที เจ้าไม่มีอะไรต้องกังวลกับการรับมือกับคนในระดับนั้น เจ้าเพียงแค่ต้องคอยหลีกเลี่ยงการทำให้พวกเขาโกรธ ถ้าพวกเราไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้พวกเขา ก็จะไม่เข้ามายุ่งกับพวกเรา อี้เหอพูดอย่างสบายใจหลังจากที่เธอเห็นท่าทางของชิงสุย ชิงสุยส่งยิ้มเป็นกังวลเพราะปัญหาคือเขาอาจจะยั่วให้คนเหล่านั้นโกรธ ไม่ว่าจะเป็นนิกายทวารอสูรหรือสันเขาราชันราชสีห์แห่งมหาทวีปสัมพันธมิตรชิงสุยจำเป็นต้องรับมือกับพวกเขา ดังนั้นชิงสุยจึงได้แต่ยิ้มและพยักหน้ารับบริกรเดินกลับมาพร้อมกับอาหาร9จานที่ส่งกลิ่นหอมที่ให้น้ำลายไหล และรสชาติยังดีเยี่ยมเหมาะกับบรรยากาศของโรงเตี๊ยม ชิงสุยส่งตะเกียบให้อี้เหอหนึ่งคู่กินกันเถอะแล้วเราค่อยไปสำรวจเมื่อฟ้ากระจ่างกันทีหลังว่าแต่ใครคือคนที่ถือหุ้นส่วนอีก 90% ของโรงเตี๊ยมเมคาสวรรค์กันหรอ เขาลังเลแต่ก็เลือกที่จะถามเพราะชิงสุยคิดว่าความสัมพันธ์ของเขาและอี้เหอนั้นเริ่มสนิทกันมากขึ้น คำว่าไม่ได้ติดใจอะไรหากอี้เหอไม่ต้องการตอบเพราะรู้สึกไม่สบายใจ มันเป็นของเมืองฟ้ากระจ่าง อี้เหอตอบอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ลังเล เพราะเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบกันดีว่าโรงเตี๊ยมเมคาสวรรค์นั้นเป็นของเมืองฟ้ากระจ่าง แม่นางอี้ รู้จักคนของเมืองฟ้ากระจ่างด้วยงั้นเหรอ ชิงสุยถามระหว่างทาน เพราะเขาเองก็มีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับเมืองฟ้ากระจ่างอยู่แล้ว ข้าไม่รู้จักใครทั้งนั้น แต่ว่ามีสมาชิกคนหนึ่งของหุบเขาร้อยบุปผาเป็นภรรยาของรองผู้ปกครองเมืองฟ้ากระจ่างและข้ากับนางก็สนิทกันเหมือนพี่น้องร่วมสายเลือดอี้เหอตอบโอ้โหชิงสุยมองเห็นช่องทางผลประโยชน์ จิงสุยเริ่มสงสัยว่าเขาจะเชื่อมความสัมพันธ์ของเขากับอี้เหออย่างไรดีหลังจากทานเสร็จหญิงสาวนับสิบคนก็เดินทางมาถึงทางเข้าของร้านอาหาร ทุกคนแต่งตัวด้วยชุดเหมือนกันพวกเธอสวมเสื้อสีขาวและกระโปรงเรียบๆโดยมีกระบี่ยาวถือไว้ในมือพวกเขาเดินเข้ามาหาอี้เหอและชิงสุยทันทีที่เห็น จิงสุยรู้ดีว่าพวกเธอมาที่นี่เพราะสัญญาณที่อี้เหอเคยส่งไปหรืออาจเป็นคนภายในโรงเตี๊ยมเมคาสวรรค์ที่ส่งข่าวไปบอกนายหญิงผู้นำของกลุ่มกระซิบอี้เหอโบกมือมีอะไรเร่งด่วนงั้นหรอ พวกผู้อาวุโสรวมตัวกันนอกเมืองและกำลังมุ่งหน้าไปยังมหาทวีปสัมพันธมิตรกั้นในตอนนี้หญิงสาวตอบอี้เหอขมวดคิ้วข้าเข้าใจแล้วเตรียมตัวพวกเราจะไปรวมกันที่นอกเมืองภายใน1 ชั่วโมงอี้เหอตอบ กลุ่มของหญิงสาวเดินจากไปทุกคนล้วนแล้วแต่มีอายุน้อยทว่าพลังของพวกเธออยู่ในระดับอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธหรือมากกว่านั้นเมื่อชิงสุยเห็นพวกเขาเดินกันอย่างพร้อมเพรียงชิงสุยจึงตระหนักได้ทันที ปราการโจมตีพวกเธอจะต้องชำนาญในทักษะปราการโจมตีไม่ใช่ประเภทของรูปแบบแต่เป็นการจู่โจมพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียงการจู่โจมพร้อมกันของพวกเขานั้นอาจเทียบได้กับบางรูปแบบ และว่ากันว่าการจู่โจมพร้อมกันให้สมบูรณ์แบบนั้นเป็นเรื่องยากและยังมีบางรูปแบบที่เหนือกว่าปราการโจมตีชิงสุยให้อภัยข้าด้วยแต่ข้าต้องไปก่อน ข้าจะกลับมาดูแลเจ้าภายหลังหลังจากที่จัดการทุกอย่างเรียบร้อย อี้เหอยิ้มอย่างรู้สึกผิดเชิญไปทำธุระของท่านก่อนเถอะแต่ระวังตัวด้วยข้าจะไปส่งท่านจนถึงเขตนอกเมือง จิงสุยยิ้มเมื่อทั้งสองเดินออกมาก็ไม่มีใครมาเรียกเก็บเงินพวกเขาไปนั่งบนหลังของวิหกเพลิงและมุ่งหน้าไปยังบริเวณด้านนอกเมืองอี้เหอยิ้มแต่ชิงสุยสัมผัสได้ว่าเธอกำลังกังวลใจชิงสุยกุมมือเธอ ข้าจะไม่ไปส่งท่านไกลกว่านี้แล้วระวังตัวด้วยชิงสุยมองอี้เหอและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอี้เหอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เข้ามาทำให้จิตใจของตนสั่นไหวเธอส่งยิ้มกลับไปให้ชิงสุยอย่ากังวล ข้าเดินทางไปยังสถานที่มากมายในหลายปีที่ผ่านมาข้าดูแลตัวเองได้ถ้างั้นข้าจะมอบอะไรบางอย่างให้ท่านสิ่งนี้มีวิธีใช้อยู่อ่านมันอย่างรอบคอบมันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านชิงสุย ส่งถุงแพรมิติให้อี้เหออย่าเกรงใจเลยยังไงข้าก็เกือบจะเป็นของท่านอยู่แล้วจะมีปัญหาอะไรถ้ารับของเล็กๆน้อยๆชิ้นนี้ไปชิงสุยหยอกล้อและหัวเราะฮ่าฮ่าข้าไม่ต้องการเจ้า อี้เหอหัวเราะและรับถุงแพรมิติไปทันใดนั้นเธอโผล่เข้ากอดชิงสุยและจูบเขาเธอแลกจูบกับชิงสุยอย่างดูดดื่มชิงสุยตลาดประหลาดใจที่น่าแปลกเท่าเธอนั้นจูบไม่เป็นชิงสุยก็ยังคงรู้สึกพอใจ เขาประคองริมฝีปากของเธอและดูดอย่างอ่อนโยนเพื่อให้อี้เหอสงบใจลงก่อนใบหน้าของเธอจะแดงระเรื่อด้วยความขวยเขินชิงสุยสอดลิ้นเข้าไปในปากของเธอและบเด็กขยี้ริมฝีปากอ่อนนุ่มอี้เหอผลักตัวจากชิงสุย ก่อนจะมองชิงสุยอย่างเขินอายพวกเขามาถึงแล้วข้าต้องไปก่อนเจ้าก็ดูแลตัวเองด้วยละชิงสุยมองอี้เหอค่อยๆหายลับตาไปที่นั่นมีคนประมาณ20คนกำลังรอเธออยู่ แต่ยังมีผู้หญิงส่วนหนึ่งที่กำลังมองอี้เหอที่ออกเดินทางไปพร้อมกับคนอื่นๆเมื่อกลุ่มของพวกเขาออกเดินทางหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาหาชิงสุยชุดของเธอคล้ายกับของอี้เหอเช่นเดียวกับคนอื่นๆแต่เธอดูมีอายุมากกว่าและมีเสน่ห์สมวัยท่านชิงข้าเหวิงซี่สาวบอบบางและขาวดุจหิมะดวงตาชั้นเดียวของเธอนั้นมีเสน่ห์เธอมีจมูกและรูปร่างงดงาม หน้าอกของเธอนั้นได้รูปความงามของเธอนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าอี้เหอเลยชิงสุยกำลังคิดว่าเธอเป็นใครยินดีที่ได้รู้จักเรียกข้าว่าอี้เหอก็พอเหอเอ๋อพูดถึงเจ้าขั้นก่อนหน้านี้นางนับถือข้าเหมือนพี่สาว แต่แท้ในสายเลือดเพราะข้าเป็นเด็กกำพร้านางและเจ้านายของข้าเป็นญาติที่สนิทกันมากเหวิงซี่ยิ้มอย่างมีความหมายว่าให้ชิงสุยผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากเธอมีวิธีวางตัวต่อหน้าผู้คน อีกทั้งอี้เหอยังฝากฝังเธอให้แนะนำเมืองฟ้ากระจ่างแก่ชิงสุยอีกด้วยความสัมพันธ์ของเธอและอี้เหอนั้นใกล้ชิดราวกับเป็นพี่น้องกันอย่างแท้จริงแม่นางซี่ ขอโทษที่ต้องลำบากท่านเพราะชิงสุยต้องการสำรวจเมืองฟ้ากระจ่างใสอยู่แล้วดังนั้นครั้งนี้จึงเป็นโอกาสทองของเขาไม่มีอะไรหรอกพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันเหวิงซี่ตอบด้วยรอยยิ้มอย่างนอบน้อมแม่นางซี่ ได้โปรดรับของขวัญไปด้วยชิงสุยหยิบจี้หยกอินทนิลและส่งให้เธอข้าต่างหากที่ต้องให้ของขวัญท่านเหวิงซี่ยิ้มจี้หยกอินทนิลดีต่อร่างกายและผิวของท่านนอกจากนี้มันยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีกด้วย มันอาจจะมีประโยชน์ต่อท่านเพราะฉะนั้นได้โปรดรับไว้เถอะยังไงซะพวกเราก็คือครอบครัวเดียวกันชิงสุยยิ้มเขาสัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนขี้เหนียว นอกจากนี้ชิงสุยยังคงต้องใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ระหว่างเธอและอี้เหอสำหรับผู้หญิงที่เป็นภรรยาคนแรกของรองผู้ปกครองเมืองฟ้ากระจ่างแน่นอนว่าเธองดงามความสามารถ บุคลิกและมารยาทดีเลิศจนไม่สามารถปฏิเสธได้เหวิงซี่รับจี้หยกอินทนิลมาดูเหมือนเธอจะตกใจเมื่อได้ลองตรวจสอบมันดูในตอนแรกเธอไม่ได้สังเกตให้ดีแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าของขวัญชิ้นนี้มีค่ามาก และไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ได้จะซื้อเธอได้ยินว่าชิงสุยเป็นเพื่อนสนิทของอี้เหอและอี้เหอรู้จักเขามาเป็นเวลานานเมื่อเธอได้พบชิงสุยเป็นครั้งแรกและได้รู้ว่าชิงสุยหน้าตาหล่อเหลามากเพียงใด เธอจึงเกิดความคิดว่าเขาเป็นเพื่อนวัยเด็กของอี้เหอแต่บางทีอี้เหออาจกำลังวางแผนที่จะแต่งงานกับเขาและดูเหมือนว่าเธอจะสนิทกับชิงสุยมากจริงๆจนตัวเองตระหนักได้ว่าไม่ควรดูถูกชิงสุย เธอจำได้ว่าอี้เหอกลับมากับชิงสุยจนถึงที่มหาทวีปราชันเหนือฟ้าและตอนนี้เธอนึกตัวตนอีกอย่างของชิงสุยออกแล้วชิงสุยคือชายในรูปที่ทำลายโรงเตี๊ยมแปดทิศด้วยพายุเพียงลูกเดียวในตอนแรก เธอคิดว่าเขาดูคุ้นเคยเพียงแต่เธอนึกไม่ออกและตอนนี้เธอรู้แล้วว่าชิงสุยคือศัตรูตัวฉกาจของนิกายหุ่นเชิดสวรรค์อี้เหอฝากท่านไว้กับข้าดังนั้นท่านต้องบอกข้าทันทีถ้าท่านมีปัญหาอะไรในเมืองฟ้ากระจ่าง เหวิงซี่บอกชิงสุยด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนจากท่าทางของเธอชิงสุยคิดว่าเธอน่าจะตระหนักได้ถึงอะไรบางอย่างบางทีรูปของเขาคงติดว่อนไปทั่วเมืองเธอจึงอาจจำเขาได้ อีกทั้งชิงสุยคิดว่านิกายหุ่นเชิดสวรรค์คงรู้แล้วว่าเขามาที่เมืองฟ้ากระจ่างขอบคุณแม่นางซี่แต่นิกายหุ่นเชิดสวรรค์คงทำอะไรข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะชิงสุยหัวเราะเสียงดัง เหวิงซี่ตกใจที่ได้ยินเช่นนั้นเธอได้แต่ขมวดคิ้วและมองชิงสุยอย่างสงสัยก่อนพวกเขาจะใช้กระเรียนเมคาเดินกลับไปที่เมืองฟ้ากระจ่างเหวิงซี่สังเกตชิงสุยอย่างระมัดระวัง เธอคิดว่าเขาเก่งกว่าที่เธอคาดการไว้ ในอดีตเธอเคยหยอกล้ออี้เหอว่าให้หาผลประโยชน์จากชายหนุ่มที่ไร้ประสบการณ์เช่นเขา แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าชิงสุยมีดีมากกว่าที่เธอคิด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ